สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันนะครับว่า ชาวพิจิกลัคนาพิจิกจะเป็นอย่างไรบ้างก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ในช่วงของเดือนนี้จะมีดวงดาวที่มีการยกย้ายราศีสองดวงคือดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธเดี๋ยวเรามาดูตามแผนผังตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณนะครับคือดาวอังคารเลขสามได้โคจรทับกับลัคนาของตัวคุณเองได้แต่ได้เป็นตำแหน่งเกษตรบดีทับลัคนาได้เป็นตำแหน่งความมั่นคงนะครับดังนั้นเนี่ยชาวพิจิกลัคนาพิจิกก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแต่ดาวอังคารเนี่ยนะครับเป็นดาวเขาเรียกว่าดาวบาปเคราะห์แล้วก็เป็นดาวที่เป็นเขาเรียกว่าดาวแห่งแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรละเหมือนกับดาวที่มันเป็นพลังงาน energy เวลาโคจรทับลักเนี่ยมันมักจะทำให้ชาว ราศีพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะต้องระมัดระวังเพราะยิ่งในช่วงนี้มีดาวอาทิตย์เนี่ยเข้าร่วมด้วยอาทิตย์อังคารเนี่ยเป็นศัตรูในเรื่องของความรู้สึกกับในเรื่องของปัญหาอันดับแรกเลยนะครับดังนั้นต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับ การที่ดาวอาทิตย์อังคารกลุ่มกันเนี่ยมันจะทำให้ชาวพิจิกลัคนาพิจิกรู้สึกอึดอัดใจมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับว่าคิดทำอะไรแล้วมักจะใช้ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกมากขึ้นนะครับเพราะอะไรเพราะเรามีความรู้สึกอึดอัดใจเราก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ ระเบิดออกมาหรือพยายามที่จะแบบเกรี้ยวกราดอะนะครับหรือพูดหรือทำอะไรค่อนข้างรุนแรงอันนี้ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับเพราะว่าชาวพิจิกอาจจะได้รับความกดดันหรือมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่ทั้งที่มันเป็นอะไรที่น่าจะเป็นตัวของตัวเองได้แต่ดันมีอาทิตย์เข้าร่วมอาทิตย์เนี่ยมาจากเรือนการกระทำก็ยิ่งทำให้เราอะมีโทสะยิ่งแบบกระทำในบางสิ่งบางอย่างที่รุนแรงได้อันนี้ต้องระมัดระวังมากๆเลยสำหรับชาวพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกนะครับเพราะดาวมันโคจรมากลุ่มลัคนาอันนี้ไม่ได้ขู่นะครับแค่เตือนเนาะ มันอยู่ที่ว่าตัวเราเองอ่ะ จะสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้มากหรือน้อยแค่ไหนเพราะอะไรครับเพราะดาวอังคารเนี่ยมันคือดาวแห่งสงครามอ่ะมันเวลาโคจรทับลักแล้วมันมีอาทิตย์มาร่วมอ่ะมันทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจมากๆเลยนะครับแล้วก็เล็งไปที่ดาวมฤตยูและดาวเกตบอกเลยนะครับว่า มันเป็นอะไรที่ทำให้ชาวพิจิกนั้นต้องระมัดระวังมากนิดหนึ่งเนาะแต่ อดทนนิดนึงนะครับช่วงประมาณสิบห้า ไปแล้วเนี่ยนะครับ ไป สิบห้า สิบหก เจ็ดเนี่ยประมาณนี้ครับผมจำไม่ได้น่าจะประมาณสักสิบหกหรือสิบเจ็ดธันวาเนี่ยดาวอาทิตย์เนี่ยจะเลื่อนไปที่ราศีธนูเหตุการณ์ทั้งหมดจะบรรเทาลงแบบยกภูเขาออกจากอกเลยดังนั้นน่ะ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาเนี่ยยังคงต้องระมัดระวังค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับเนาะอันนี้ก็บอกไว้ก่อนว่าบางครั้งเนี่ย ความรู้สึกระหว่างเรากับคนอื่นเนี่ยอาจจะต้องอ่าพิเคราะห์พิจารณาแล้วก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับบางคนก็บอกใจเย็นแล้วแต่มันแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะนะครับอันนี้เราก็ต้องพยายามฝึกสมาธิฝึกอะไรก็ได้เพื่อให้เราแบบอยู่รอดปลอดภัยที่ดีขับรถขับลาก็ต้องระมัดระวังนะครับมีสติกับการคิดการกระทำแล้วก็พยายามเคารพกฎจราจรเนาะประมาณนี้ก็อาจจะทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยได้ดีขึ้นและอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการบางคนนี่แบบไม่มีปัญหาอะไรแต่มามีปัญหาคือเตะตู้ชนเตียงอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับบาดเจ็บได้อันนั้นเกี่ยวกับเท้าอะไรประมาณนี้นะครับระมัดระวังนิดนึงเนาะทีนี้หรือไม่ก็ อืมหรือไม่ก็แบบไปชนหน้าต่างชนขอบชนประตูอะไรแบบนี้ก็ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับจริงๆอ่ะของพวกเนี้ยที่พูดมามันมีที่มาของ อ่าเขาเรียกว่า นิยายดาวอะครับที่เขาบอกไว้ว่ามันมีปัญหาจะเจ็บที่หัวและเจ็บที่เท้าแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังทีเรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินเนี่ยนะครับคือราศีธนู ของด้วยดาวพฤหัสบดีเลขห้าได้โคจรไปอยู่ในเรือนอลิเป็นตำแหน่งราชาโชคนะครับแสดงว่าชาวพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับในช่วงนี้แต่ว่าถ้าตัวเราเองเนี่ยทำบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของเอ่อการเขาเรียกว่าถ้าเราทำเกี่ยวกับงานอลิเราจะได้ผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีหรือถ้าเราทำงานในเรื่องของงาน บริการนะครับงานเกี่ยวกับ service งานเกี่ยวกับเรื่องของการแบบอาสาสมัครต่างๆเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จดีมีคนถามว่าหมอดูได้ไหมได้ครับถ้าถ้าคุณเป็นลัคนาพิจิกคุณเป็นหมอดูอะสามารถที่จะได้เงินตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับถือว่าเป็นอะไรที่แบบตรงกันข้ามเลยได้ผลดีแทนแบบนี้เพราะเป็นราชาโชคด้วยนะครับประมาณนี้เนาะก็ถือว่าโอเคถือว่าดีสำหรับชนกลุ่มน้อยบางคนที่ทำก็จะได้ผลลัพธ์ที่ที่ดีตรงนี้นะครับส่วนคนกลุ่มใหญ่ที่อาจจะไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับอลิเนาะมันก็อาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับอ่าเข้ามาหรืออาจจะต้องไปแบบกู้ยืมเงินต่างๆแต่มันก็ดีอย่างหนึ่งคือ มีเครดิตในการที่จะไปกู้ธนาคารนะครับ คือพูดง่ายๆเครดิตมันก็ไม่ได้ได้กันง่ายๆเนาะ บางคนก็ต้อง statement ต้องดำเนินการแบบนั้นแบบนี้นะครับ แต่ชาวพิจิกนะไปยื่นไปเสนอมันก็พอมีโอกาสที่จะได้สูงหน่อย แต่ว่าไม่ใช่ว่าธนาคารเดียวเราได้เลยนะครับ มันก็ต้องยื่นหลายธนาคารอยู่ แต่มันมีโอกาสได้ไง และยิ่งดาวพฤหัสบดีเนี่ย ดาวการเงินเนี่ยเขาพักองศาด้วยนะ บางคนไปหยิบไปยืมใครก็ไม่ค่อยมีคนให้นะครับ ช่วงเนี้ยนะ ถึงแม้จะเป็นราชาโชคก็ต้องวิ่งเต้นกันหลายที่หลายทางนะกว่าจะได้ ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยไปยื่นปุ๊บเขาให้ปั๊บ มันไม่ใช่นะครับ มันต้องไปหลายที่นะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ้องอะไรก็แล้วแต่เนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของบุตรบริวารอาจจะค่อนข้าง เอ่อ เขาเรียกไงล่ะ เหมือนต้องไปแก้ไขปัญหาช่วยเขานิดนึงนะครับ เนาะ ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าดาวพุธเนี่ยโคจรเข้ามาสู่ในเรือนการเงินจะเกิดอะไรขึ้น ดาวพุธมาจากภพเรือน ลาภะและมาจากภพเรือนมรณะเนี่ย แต่ได้ดีนะครับ ในเรื่องของเงินตกเบิกเงินเบี้ยประกันเงิน ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอลิที่บอกไปแล้ว และใครที่ทำเกี่ยวข้องกับงานประมูลนะครับ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับงานเช่านะครับ เช่นเช่าบ้านเช่า เช่าบ้านเช่าคอนโดเช่าที่ดินนะครับ มีโอกาสประสบความสำเร็จดี หรือจะเป็นงานประมูลก็ประสบความสำเร็จดี หรือตัวคุณเองนะครับ ทำงานเกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ ต่างถิ่นแดนไกล ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ดี เพราะว่าดาว มันมาจากภพเรือนลาภะด้วยนะครับ ก็เลยมาอยู่ในเรือนการเงินก็เลยมีโชคมีลาภ แต่ได้ในช่วง หนึ่งถึงเจ็ด ธันวาเท่านั้นนะครับ พอหลังจากนั้นดาวพุธจะถอยไปที่ราศีทับลัคนาก็ยังได้ดีอยู่ แต่ว่ามันก็จะลดน้อยลงไปนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ยังถือว่าโอเคพอได้นะครับ ก็ไม่ได้อะไรที่มันเป็นแบบ อะไรมากมายก็โอเค เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อ เพราะดาวพฤหัสบดีเวลาเดินหน้าเดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การงานนะครับ อิทธิพลการงานสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกคือ ราศีสิงห์ของด้วยดาวอาทิตย์เลขหนึ่งก็โคจรไปร่วมกับดาวอังคารในช่วงประมาณ น่าจะ หนึ่งถึงสิบหก หรือ สิบเจ็ด ธันวาผมจำไม่ได้นะครับ วันที่ สิบหก หรือ สิบเจ็ด เนี่ยในช่วงคลิปหน้าเนี่ยนะครับดาวอาทิตย์จะเลื่อนออกไป แสดงว่าในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า เนี่ยธันวาเนี่ยยังคงต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่ตัวคุณเองจะมีการทำงานร่วมกับบุคคลอื่น อาจจะมีความอึดอัดใจความรู้สึกไม่ค่อยได้ดังใจ มีความรู้สึกอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันได้บ้างนะครับ อันนี้ต้องปล่อยวางนะ พอดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับ การงานเนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีธนู จะเป็นตำแหน่งเอ่อเรือน การเงินเนี่ยจะค่อยๆคลี่คลายนะครับแล้วจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็จะสามารถที่จะแบบเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกได้แต่คงต้องเป็นช่วงคลิปหน้านะครับแต่คลิปนี้บอกไว้ก่อนว่า หนึ่งถึงสิบห้า ยังคงต้องระมัดระวังอยู่พอสมควรนะครับพยายามแบบนิ่งๆเงียบๆพยายามอยู่กับตัวเองจะดีกว่าจะได้ไม่มีประเด็นไม่มีปัญหาไม่ต้องมีเรื่องให้ต้องเดือดเนื้อร้อนใจไม่ต้องมีเรื่องให้ต้องแบบแบบหัวร้อนอ่ะเออประมาณนี้นะครับเพราะชาวพิจิกจะหัวร้อนมากๆบอกเลยว่าคือแบบเต็มเหนียวเลยนะครับอาทิตย์อังคารว่าแบบเออร้อนแล้วนะมฤตยูเกตเล็งอีกโอ้โหอันนี้คือจะดาวแห่งธาตุลมเลยนะอันนี้ก็คือ ดาวอังคารก็ธาตุลมนะครับแต่อาทิตย์เนี่ยธาตุไฟ นะบอกเลยว่ามันปะทะกันแบบโอ้ทำให้ชาวพิจิกค่อนข้างแบบเดือดเนื้อร้อนใจเยอะแหละนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังบางคนเนี่ยมาพูดมาสะกิดนิดนึงตอบโต้ไปแบบ ไปสามไปห้าเลยอะประมาณนั้นนะครับตอบโต้อย่างรุนแรงอันนี้ต้องระมัดระวังข่มใจตัวเองให้มากนะครับเนาะประมาณนี้ และมีดาวศุกร์นะครับ มาโคจรอยู่ในเรือนลาภะช่วงหนึ่งแต่ก็จะย้ายไปที่ราศีตุลนะครับเป็นภพตำแหน่งวินาศวินาศเป็นเกษตรบดีเนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักพอดีดาวศุกร์เนี่ยคือดาวคู่ครองคนรักนะครับความรักความสัมพันธ์เนี่ยความรักจะไปอยู่ในเรือนวินาศอีกนะครับ ถามว่าเสียอีกแล้วใช่ไหมมันก็ไม่เชิงนะครับเพราะดาวศุกร์เป็นวินาศเนี่ยมันอาจจะดูไม่ดีก็จริงแต่ว่ามันเป็นตำแหน่งเกษตรบดีเลยทำให้ชาวพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะยังพอมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะใครที่มีคู่ที่อยู่แดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะประสบความสำเร็จดีกับคู่ของคนรักแต่ใครที่มีคู่ครองคนรักแล้วนะครับ ฟังดีๆนะครับว่าอาจจะต้องพยายาม โฟกัสในระยะยาวสักนิดหนึ่งคำว่ายาวก็ไม่ยาวมากหรอกประมาณหนึ่งเดือนนะครับดาวศุกร์จะตกในเรือนวินาศหนึ่งเดือนนะครับมันอาจจะทำให้คู่ครองคนรักกับเรามีระยะห่างกันถ้าใครอยู่ด้วยกันก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันหรือเจอกันแต่ก็แบบมีห่างๆหายๆอะไรประมาณนี้นะครับไม่ค่อย smooth ไม่ค่อยต่อเนื่องกันไปอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้หรือบางคนนะครับคู่ครองคนรักอาจจะไป ไปทำงานไปธุระต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับในช่วงจังหวะหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับจะเต็มเดือนไม่เต็มเดือนก็ช่างแต่พูดง่ายๆคือความรักความสัมพันธ์มันจะดูเงียบๆนิ่งๆห่างๆหายๆไปบ้างก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับเนาะเพราะว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันก็อาจจะยังค่อยๆโอกาสแนวโน้มทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นเพียงแต่ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาเป็นช่วงทดสอบใจนะครับพอหลังจากวันที่ สิบห้า ธันวาเป็นต้นไปเนี่ยมันอาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาบ้างแต่ความรักก็ยังดูเงียบๆหน่อยๆนะครับจนกว่าจะ น่าจะประมาณสักยังดีนะครับที่ปีใหม่ นะครับประมาณเกือบๆปีใหม่อะนะครับน่าจะเป็นช่วงประมาณก่อนคริสต์มาสแหละประมาณคริสต์มาสน่ะชาวพิจิกถึงจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นดังนั้นช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปเร่งไปรีบไปกดดันอะไรทั้งนั้นเพราะไม่งั้นเขาหายแน่นอนนะครับเขานิ่งเขาเงียบเขาหายแน่นอนดังนั้นชาวพิจิกนะครับมองการไกลไปถึงคริสต์มาสนะครับเนาะอันนี้โดยประมาณนะอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามคลิปหน้านะครับจะบอกนะโดยละเอียดกว่านี้เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้ดูว่าดาวศุกร์นั้นจะเลื่อนเข้าทับลัคนาช่วงไหนเนาะรอให้ดาวศุกร์เนี่ยทับลัคชาวพิจิกบอกเลยว่าเขาจะเข้าหาเราดีขึ้นหรือเขาอาจจะมาแบบอ่อนอกอ่อนใจเข้าหาเรานะครับกลับมาเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ก็ได้อาจจะได้สวีทกันเจอกันในช่วงประมาณ เอ่อเขาเรียกไงนะช่วงอย่างที่บอกคริสต์มาสเนาะประมาณนั้นหรือใครจะได้ไปต่างถิ่นต่างแดนกับคู่ของคนรักก็น่าจะได้นะครับหรือว่ามีใครที่มีแฟนอยู่ต่างถิ่นต่างแดนอันนี้ก็ดีนะครับแต่ใครที่อยู่ด้วยกันเนี่ยอันนี้จะดูห่างๆหายๆเงียบๆไปบ้างอันนี้ก็ต้องทำใจนิดหนึ่งจนกว่าจะประมาณคริสต์มาสอีฟไปนะครับโดยประมาณเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาถึงอาจจะดูกลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างน้อยก็น่าจะยังทันคริสต์มาสกับทันเอ่อปีใหม่อยู่พอสมควรเนาะก็มองการไกลไปช่วงนั้นน่าจะดีกว่าเนาะสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ